สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง ห้า สิ่งที่น่าสนใจของหุ้น cbg จะมีอะไรกันบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูถึง ห้า สิ่งที่น่าสนใจของหุ้น cbg นะครับ เราก็ต้องมารู้จักกับหุ้น cbg กันก่อนนะ มารู้จักกันแบบคร่าวๆก็ได้นะครับ สำหรับหุ้น cbg นะครับ หรือว่าบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ หรือที่เขาเรียกกันก็คือ Energy Drink นะ ยี่ห้อคาราบาวแดงนะครับ ซึ่งก็มีขายในประเทศไทยของเรา แล้วก็มีการส่งออกไปขายยังต่างประเทศด้วยนะครับโอเคครับ นี่ก็คือธุรกิจของ cbg นะ ต่อมาเรามาดูกันที่ ห้า สิ่งที่น่าสนใจของหุ้น cbg นะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือจำนวนหุ้นมีค่อนข้างน้อย ถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของจำนวนหุ้นของ cbg นะครับ ก็จะพบว่าจำนวนหุ้นของ cbg มีจำนวนไม่มากนะครับ มีแค่ หนึ่งพัน ล้านหุ้นเอง และจำนวนหุ้นที่ซื้อขายกันในตลาดนะครับ ก็มีเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านหกแสนหุ้นเท่านั้นนะครับ หรือคิดเป็นจำนวนฟรีโฟลตก็คือ ยี่สิบห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสำหรับผมนะครับ หุ้นใหญ่ขนาดนี้นะ มีปริมาณหุ้นเท่านี้นะครับ ผมถือว่าอยู่ในปริมาณค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำธุรกิจคล้ายๆกันนะ ตัวนั้นมีจำนวนหุ้นอยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านกว่าหุ้นนะครับ สอง ค่า อาร์ โอ เอ และ อาร์ โอ อี สูงมาก ถ้าเราเข้าไปดูในงบการเงินของหุ้น cbg นะครับ เราก็จะพบว่าทั้งค่า อาร์ โอ เอ และค่า อาร์ โอ อี นะครับ ค่อนข้างอยู่ในปริมาณที่สูงนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นทุกๆปีด้วยนะ มันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของตัวหุ้นนะครับ ที่มีการทำกำไรทั้งในส่วนของสินทรัพย์รวม แล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้น ซึ่งสำหรับการดูงบการเงินนะครับ ในส่วนของค่า อาร์ โอ เอ และ อาร์ โอ อี นักลงทุนก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันก็จะบอกถึงอัตราการทำกำไรของหุ้นตัวนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งค่า อาร์ โอ เอ และ อาร์ โอ อี สูงนะครับ ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของหุ้นตัวนั้นๆนะครับ และที่สำคัญนะ ถ้ามีการเพิ่มขึ้นมาทุกๆปีด้วยก็จะยิ่งดีไปกันใหญ่นะ ข้อที่สาม พี อี และ พี บี วี สูงมาก จริงๆจะบอกว่าทั้งค่า พี อี และก็ค่า พี บี วี สูงมากอย่างเดียวคงไม่พอนะครับ ต้องบอกว่ามันแข็งกว่าตลาดเลยก็ว่าได้นะ คือถ้าเราไปดูหุ้นในกลุ่มค้าปลีกหลายๆตัวนะครับ เราก็จะพบว่าทั้งค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี นะครับ ต่างพากันลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ มีเพียงหุ้น cbg เท่านั้นนะครับ ที่มีค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ค่อนข้างแข็งนะ ซึ่งมันก็แสดงให้เราเห็นว่านักลงทุนหลายๆคนนะครับ ให้คุณค่ากับหุ้น cbg ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็คงคิดว่าหุ้น cbg น่าจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในตัวหุ้นแน่ๆ ข้อที่สี่ ราคาฟื้นตัวกลับมาเร็วมาก ล่าสุดตอนนี้นะครับ ราคาขึ้นไปยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับ จากราคา สี่สิบหก บาท ปรับตัวขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ปรับตัวขึ้นมาถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ ราคาก็มีการปรับตัวลงมาจาก เก้าสิบ กว่าบาทนะ ลงไปประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะกลับไปที่ราคาเดิมแล้วนะครับ ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับ ลงมาแป๊บเดียวก็จะขึ้นไปอยู่ที่เดิมแล้วอะไรอย่างนี้นะ ข้อที่ห้า เป็นหุ้นที่มีนโยบายในการสร้างแบรนด์ให้ติดตลาดโลก สำหรับผมนะครับ มองว่าหุ้นประเภทนี้ในตลาดหุ้นบ้านเรามีค่อนข้างน้อยนะครับ ที่จะมีแนวคิดหรือว่ามีนโยบายในการขยายฐานลูกค้าไปยังต่างประเทศ ซึ่งถ้าเราขายของภายในประเทศไทยนะ เราก็จะได้แค่กำไรภายในประเทศไทยเท่านั้นนะ แต่ถ้าเรามีการขยายฐานลูกค้าไปยังต่างประเทศนะครับ มันก็จะทำให้เรามีโอกาสได้กำไรที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งในต่างประเทศนะครับ ในโซนยุโรปเราก็จะพบว่าเครื่องดื่มชูกำลังค่อนข้างที่จะขายดี ซึ่งต่างชาตินะครับค่อนข้างที่จะนิยมเอาเครื่องดื่มชูกำลังไปผสมกับพวกค็อกเทลอะไรต่างๆนะ มันก็เลยทำให้เครื่องดื่มชูกำลังหรือพวกเครื่องดื่ม Energy Drink นะครับค่อนข้างที่จะขายดีในต่างประเทศ อย่างไรก็ดีนะครับ cbg ก็ต้องไปขับเคี่ยวกับแบรนด์รุ่นพี่อย่างกระทิงแดงหรือว่า Red Bull นะครับที่เขาไปทำการตลาดในต่างประเทศค่อนข้างนานกว่า cbg แล้วนะครับ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะติดตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งส่วนตัวผมเองนะครับมองว่าในช่วง สามถึงห้า ปีจากนี้ไปนะครับหรือว่าอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ cbg กำลังลงทุนในการสร้างแบรนด์ของตัวเองให้ติดตลาดโลกอยู่นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นจากหลายๆที่นะครับที่ cbg ไปทำการซื้อพื้นที่เพื่อโฆษณาตัวเขาเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพรีเมียร์ลีกก็ตามในฟุตบอลหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปหาดูได้นะ และถ้า cbg สามารถประสบความสำเร็จจากการที่เขาไปโฆษณาแบรนด์ของเขาให้มันติดตลาดได้นะครับ เหมือนกับแบรนด์รุ่นพี่อย่างกระทิงแดงหรือว่า Red Bull นะครับ ผมว่าราคาตรงนี้น่าจะเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆ แต่ถ้าแป๊กขึ้นมานะครับ ราคาตรงนี้เนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ สูงกว่าตึกมหานครของเราอีกนะ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมานะครับ เราก็จะพบว่า cbg ได้เคยไปตีตลาด Energy Drink ที่ประเทศจีน ซึ่งผลปรากฏว่า cbg ก็ขาดทุนนะครับในครั้งนั้น เพราะฉะนั้นนี่ก็คือความท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะครับของหุ้น cbg กับ Global Brand นะครับ หรือว่าแบรนด์ระดับโลก ถ้าปังก็ไปต่อแบบยาวๆนะครับ แต่ถ้าแป๊กนี่ก็ร่วงยาวๆเหมือนกันนะ ซึ่งสำหรับผมนะครับ มองว่าเหมือนเราซื้อหวยนะครับ คือถ้าถูกเนี่ยหลายเด้งมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าผิดขึ้นมานี่ก็ อืม ก็จนเลยทีเดียวเนาะ โอเคครับ ที่เหลือเพื่อนๆก็ลองเอาไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับหุ้น cbg นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อชี้แนะเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ